สวัสดีครับคุณธีรพงษ์ใช่ไหมครับทำใจดีๆไว้นะครับคุณธีรพงษ์ถูกรางวัลที่1ครับ รางวัลที่1อยู่นี่นะครับรางวัลที่1
นี่นะฮะใบจริงใบจริงนะฮะ
วันนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่ต้องไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ทองหล่อเพื่อยืนยันว่าลูกค้าเนี่ยถูกรางวัลกับเราและเราเป็นผู้ขึ้นเงินรางวัลและจ่ายภาษีให้ลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้น่าจะกลับมาประชุมว่าสรุปแล้วเราจะยังไงแล้วก็คืนนี้น่าจะออกเดินทางไปที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ
เป็นไงบ้างครับ
เรียบร้อยครับลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยว่าลูกค้าถูกกับเรานะครับ รางวัลที่1นะครับแล้วก็เราจะเอาเงินไปให้เขาภายในวันพรุ่งนี้นะครับ เอายังไง
เขาดาว24 ชั่วโมง ก่อนไปถึงก่อนเอาลอตเตอรี่ไปมอบรางวัล
แล้วก็มีตอนเราขับรถไปนี่ก็มี
ใช่มีก็คือในรถก็คือเห็นการเดินทางเคลียร์คิว
วันนี้เรามาแวะกินข้าวมันไก่ประตูน้ำกันเงินลูกค้านะครับกำลังจะเดินทางมาที่สงขลานะครับ 3 ทุ่มแล้วกำลังจะออกเดินทางครับไปกันทั้งหมดประมาณ9ชีวิตนะ2คันครับ ตี 3แล้วครับมาตอนนี้เรามาถึงโรงแรมที่ชุมพรน่าจะได้นอนกันอีกสัก3ชั่วโมงแล้ว6 โมงเราจะตื่นออกนะครับ เดี๋ยว 6:30เราจะ ล้อหมุนกัน
วันนี้พี่น็อตขับเองเลยนะพี่
ตอนเช้ายังไหวครับให้น้องมานอนก่อนเดี๋ยวตอนบ่าย จะได้สลับกันครับ แกงปลาครับกับผัดผักบุ้งของโปรดผมครับข้าวราดแกง เรายังเหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งครับเราควรถึงสะเดาตอนบ่าย 3แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยขับรถเร็วไม่ได้นะครับผมอยากให้ถึงก่อน4 โมงเพราะผมไม่อยากให้เกิน24 ชั่วโมงครับ
อยากจะเป็นคนรับป้ายนี้เองจังเลยค่ะ
มาแล้วค่ะพาหนะที่ CEO ของเราจะ ขับไปมอบให้กับผู้โชคดีรางวัลที่1 35 นาทีพี่ทันไหมพี่คิดว่าพี่ทันไหม
ทันเราต้องไปถึงก่อน4 โมงเย็น
CEO ของเราเหลืออีก 23 นาทีที่จะไปมอบรางวัลให้ทันภายใน 4 โมงนะคะ เรามาดูกันว่าจะไปทันไหม
พร้อมเดินทางแล้วไหมครับ
พร้อมครับ
อีก 20 นาทีเจอกันนะคะ CEO
Run.
58
สุดลุ้นสุด
ซื้อใบเดียว
7ครับผม
7แต่ใบนี้โดยซื้อตอนตี 2
5 ใบซื้อตี 2
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกก็ไม่คิดว่าจะไกลขนาดนี้
ดีใจด้วยนะคะรอมานานเหลือเกิน
คือรอมาตั้งแต่งวดแรกจนถึงวันนี้แบบดีใจมากดีใจเหมือนถูกรางวัลเองและกรี๊ดหนักมาก
เราทำมาเนี่ย5 เดือนเธอพี่ร้องไห้
จริงปะเนี่ย
ร้องไห้เป็นคน sensitive สวัสดีค่ะคุณธีรพงษ์จำหนูได้ไหมคะ พี่แอดมินที่ตอบคำถามอยู่ไงคะ ดีใจด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ
มาซื้อกับกองสลาก.com อีกนะคะ
ครับผม ครับแล้วก็อันนี้เป็นประจำวันสน.ทองหล่อนะครับประจำวันเขียนว่าบริษัทเนี่ยขึ้นลอตเตอรี่หมายเลข691861นะครับให้พี่ธีรพงษ์แล้วก็เราเป็นคนชำระภาษีแทนนะครับ
เลยพี่เขาทำเอง
อ๋อเหรอ อ๋อเลี้ยงผมคนเดียวผมบอกให้เลี้ยงผมคนเดียวขอบคุณมากนะครับก็ตามสัญญานะครับถ้าผมเอารางวัลที่1ไปให้ใครเลี้ยงข้าวผมด้วยนะ
ซื้อลอตเตอรี่ต้องซื้อกับกองสลาก.com ครับ ได้จริงเงินจริงครับผม
วันนี้ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปดีเลยครับพี่
สำเร็จลุล่วงได้ดีแบบใจหายใจคว่ำนะครับเรามากันแบบเลทสุดๆนะครับก็มาถึงลูกค้าเนี่ยราวๆ4 โมงเย็นแล้วนะครับได้ท่านผู้กำกับสภ.สะเดานะครับอุตส่าห์ ไปดูแลประชาชนของท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมก็คงจะต้องรีบกลับไปออฟฟิศเพราะยังมีงานค้างอีกเยอะแยะที่จะต้อง ให้บริการกับลูกค้าในงวดหน้านะครับยังขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่ากองสลาก .com นะครับซื้อง่าย จ่ายเต็ม80 บาทไม่คิดค่าบริการและเมื่อคุณถูกรางวัลที่1หรือรางวัลใดๆก็แล้วแต่คุณได้รับเงินแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ อร่อยครับคุณธีรพงศ์เขาของบ้านเขาใช่ไหมของบ้านเขาเขาทำไว้ให้รอไม่เกิน80 บาท ตามคอนเซ็ปต์